สวัสดีค่ะ พบกับ FinSeries กันอีกแล้วนะคะ ช่องที่มีซีรีส์ฟินๆ มาให้รับชมกันแบบจุใจ ก่อนจะไปฟิน ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้มาฟังเราสปอยซีรีส์จีนแนวโรแมนติกคอมเมดี้กับเรื่อง My Dear Boss เจ้านายสุดที่รัก เรื่องราวความรักของเซี่ยหรุ่ยนิ่ง นักศึกษาสาวเอกประวัติศาสตร์และโบราณคดี ผู้มีความสดใสน่ารักแก่นแก้วกล้าแสดงออก ในวันนี้เธอได้เข้าร่วมพิธีปฐมนิเทศต้อนรับนักศึกษาใหม่ด้วยกันกับลู่ฮวาฮวา เพื่อนสาวคนสนิทของเธอ ในขณะที่พวกเธอสอดส่องเด็กหนุ่มหน้าใหม่กันอยู่นั้น เธอก็บังเอิญเจอเข้ากับเย่หลิน หนุ่มหล่อสุดน่ารัก ที่เธอนั้นประทับใจในฝีมือการเล่นไวโอลินของเขา และเธอคิดว่าเขาคือเด็กผู้ชายที่เธอแอบชอบในอดีตเมื่อเจ็ดปีก่อน เย่หลินเป็นคนดังและมีเสน่ห์มากในหมู่สาวๆ ทำให้นางเอกและลูกฮวาฮวา ต่างก็หลงไหลในความน่ารักของเขาทันใดนั้นเอง นางเอกก็ตะโกนเรียกเย่หลินกลางงานซะเลย แถมยังบอกรักเขาต่อหน้าทุกคน เพราะเธอคิดว่าเขาคือคนที่เธอตามหามานาน ทำเอาเขาก็อึ้งหน้าเหวอว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครกัน แต่ไม่ทันที่เย่หลินจะตอบอะไร ก็มีเสียงพูดมาจากด้านหลัง ว่าเขาไม่มีวันรักเธอหรอก แล้วก็เป็นเย่เหมี่ยว หนุ่มหล่อหน้าตาดีมากทะเลนพระเอกของเรื่อง เขาเป็นน้องชายของเย่หลิน และเป็นคู่อริกับนางเอกอีกด้วย เพราะเธอที่ทำให้เขาเจอกับประสบการณ์ที่ทำให้เขานั้นลืมไม่ลง เธอที่วิ่งหนีห่านที่กำลังไล่จิกเธอ แต่เป็นเขาที่รับกรรมโดนห่านจิกตูดแทนซะงั้นทำให้เขาไม่เคยลืมหน้าเธอได้นับจากวันนั้น และเมื่อนางเอกรู้ว่าเขาเป็นน้องชายของเย่หลินก็เปลี่ยนเสียงสองพูดกับเขาทันที จากการที่นางเอกตะโกนเรียกเย่หลินกลางงานปฐมนิเทศ มันทำให้เซินเจิ้นซึ่งเป็นตัวแทนเด็กใหม่ ที่กำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่นั้น สมาธิหลุดไปจนลืมเนื้อหา พูดต่อไม่ได้ และเธอก็โดนรุ่นพี่ดุที่เธอทำพลาดในครั้งนี้ เธอเสียใจและผิดหวัง และโทษนางเอกที่ทำให้เรื่องเป็นแบบนี้ ในขณะที่เธอวิ่งร้องไห้เสียใจอยู่นั้น เธอก็วิ่งไปชนเข้ากับพระเอก ความอ่อนโยนและความอบอุ่นของเขาทำให้เซินเจิ้นตกหลุมรักพระเอกเข้าให้แล้ววันต่อมาพวกเขาที่ต้องไปเข้าค่ายฝึกทหารกัน และก็เป็นพระเอกที่เสนอหน้ามานั่งข้างกับนางเอกซะงั้น เขามาบอกกับเธอว่าให้เลิกชอบเย่หลินซะ เธอทำอะไรไปมันไม่มีประโยชน์หรอก แต่เธอก็ดื้อดึงไม่สนใจที่เขาพูด และยืนยันว่าจะชอบเย่หลินต่อไป แต่ดูเหมือนว่าเย่หลินนั้นกำลังแอบชอบเซินเจิ้นอยู่ แต่เซินเจิ้นกลับไม่ได้ชายตามองหรือสนใจเย่หลินเลยสักนิดเมื่อถึงค่าย ครูฝึกได้ถามทุกคนว่าทำไมถึงเรียนเอกวิชานี้ ก็เป็นนางเอกที่ตอบว่าเธอเรียนเพื่อเย่หลิน แถมยังบอกให้เขาจำชื่อเธอให้ดีอีกว่าเธอคือเซี่ยหรุ่ยนิ่ง ทำเอาทุกคนก็ว้าวในความกล้าแกร่งของเธอ เย่หลินได้ยินแบบนั้นก็เผลอยิ้มออกมา ซึ่งต่างจากพระเอกที่ตกใจและไม่พอใจ ไม่คิดว่าเธอจะใจกล้าขนาดนี้ตกเย็น เมื่อถึงเวลาเข้าห้องพัก และได้รู้ว่าแม่ของเซินเจิ้นนั้นเป็นคนใช้ที่บ้านของนางเอก และมันก็ทำให้เซินเจิ้นไม่ค่อยชอบนางเอกสักเท่าไหร่นัก เพราะเธอเป็นคนเดียวที่รู้ว่าครอบครัวเซินเจิ้นนั้นมีฐานะยากจน และเธอก็แอบอิจฉานางเอกอยู่ไม่น้อย เช้าวันรุ่งขึ้นเซินเจิ้นก็ได้มีปากเสียงกับนางเอก เธอหาว่านางเอกเอาเสื้อผ้าที่ไม่ดีมาขายให้กับป้าไฉแม่ของเธอ เพื่อที่จะเอาให้เธอใส่ แต่เธอที่เข้าใจนางเอกผิดไปเอง เพราะแม่ของเธอจะขอซื้อชุดนี้จากนางเอกให้ได้ นางเอกยังบอกกับเซินเจิ้นอีกว่าอะไรที่เธอไม่ชอบ เธอไม่เคยเอามันไปให้หรอกนะ พูดจบ นางเอกก็เดินออกจากห้องไป แล้วจู่ๆลู่ฮาวาฮาวาก็รีบมาตามนางเอกให้ไปจัดการกับหนุ่มโรคจิตที่เธอนั้นเคยเจอเมื่องานเทศกาลเมื่อไปถึงคนที่เปิดประตูออกมาก็เป็นเฉินโม่หนุ่มมาดนิ่งที่ลู่ฮาวาฮาวาแอบชอบ เธอก็ทำอะไรไม่ถูก จากที่โมโหก็กลายเป็นพูดเสียงเล็กเสียงน้อยเป็นสาวหวานไปซะอย่างนั้น นางเอกที่โกรธแทนเพื่อนก็หันไปและกำลังง้างหมัดชกหน้าเฉินโม่ทันใดนั้น พระเอกที่กำลังกินแอปเปิลอยู่ก็เดินมารับหมัดตรงจากเธอเข้าเต็มๆเขาร้องเจ็บโอดโอยในขณะที่แอปเปิลคาปากอยู่อย่างนั้นเมื่อเธอพาเขาไปหาหมอ ก็พบว่าเขานั้นกรามหลุดและฟกช้ำที่แก้ม พระเอกโมโหนางเอกมากๆ เขาบอกให้เธออยู่ห่างเขา และบอกเธอหนักไม่ใช่สเปคพี่ชายฉันสักนิด รู้เอาไว้ด้วย พูดจบ เขาก็เดินหนีไปด้วยท่าทีหงุดหงิดสุดๆ วันต่อมา พระเอกก็ฝันร้ายถึงหานที่จิกตูดเขาวันนั้น แถมตื่นขึ้นมาก็ต้องมานั่งปวดกรามจากที่โดนนางเอกต่อยอีกเขาได้แต่คิดภาวนาว่าอย่าให้ได้เจอเธออีกเลย แต่ดูเหมือนยิ่งหนีก็ยิ่งเจอ เพราะนางเอกก็ดันมาเคาะประตูเรียกเขาแต่เช้า เธอได้เอายามาให้เขาทา แต่เขาดันไล่เธอกลับไปโดยไม่ใยดี แต่เธอที่พาเย่หลินมาด้วย เขาเลยโดนพี่ชายหาว่าใจร้ายกับผู้หญิงแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ แถมเธอยังทาขอบตามาแสดงแจ๋ให้ดูเหมือนเธอร้องไห้สำนึกผิดจนตาบวม เขาที่อึ้งกับความพยายามของเธอก็อ้าปากค้าง และบอกว่าเธอนั้นแสบจริงๆ เสียหรุ่ยนิ่ง ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินกลับ นางเอกก็รุกเขาไม่หยุด เธอยื่น คิว อาร์ Code ขอวีแชทจากเขา โดยที่เขายังไม่ทันขอ ทำเอาเย่หลินก็ยิ้มเขินให้กับความตรงไปตรงมาของเธอ ตกเย็น เมื่อถึงเวลากินข้าว ลู่ฮาวาฮาวาก็ได้โทรมาเตือนนางเอกให้เธอรีบมาที่โรงอาหาร ก่อนที่กับข้าวจะหมด เธอก็รีบมาเอาจักรยานทันที แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อเจอพระเอกที่มาเอาจักรยานเพื่อปั่นไปโรงอาหารเหมือนกัน ทั้งคู่ยืนมองหน้ากันด้วยสายตาที่มีเล่ห์เหลี่ยม หลอกล่ออีกฝ่าย แต่ต่างฝ่ายก็ต่างมีเชิงไม่หลงกลให้กันทั้งคู่ และทันใดนั้นทั้งคู่ก็วิ่งไปแย่งจักรยานกันไปมา อลหม่านวุ่นวายกันสุดๆ และก็เป็นพระเอกที่ต้องเป็นคนปั่นให้เธอซ้อนไปด้วย ขณะที่ปั่นไปทั้งคู่ก็เถียงกันไป เมื่อถึงทางลาดรถจักรยานก็ดันเบรกแตกเบรกไม่ได้ซะงั้น นางเอกที่ไหวพริบดีก็ดีดตัวกระโดดลงจากรถจักรยานได้ทัน แต่เป็นพระเอกที่ชนต้นไม้เข้าอย่างจัง ทั้งคนทั้งจักรยานตีลังกาหกเขมรหน้าทิ่มไป เขาที่นอนแอ้งแม้งนอนนิ่งอยู่กับพื้นก็คิดว่าทำไมต้องเป็นเขาที่ดวงซวยตลอดเลยเย่หลินที่รู้ว่าพระเอกเกิดอุบัติเหตุก็รีบมาหาทันที และเย่หลินก็ได้บอกกับพระเอกว่าแม่ของนางเอกเป็นนักโบราณคดีที่เขาอยากขอเป็นศิษย์ด้วย และบอกให้พระเอกนั้นเลิกทะเลาะกับเธอได้แล้ว ด้านนางเอกที่ได้ยินก็เสนอยินดีที่จะช่วยเย่หลินให้ได้เจอกับแม่ของเธอ แต่ก่อนที่จะไปเจอแม่ เธออยากให้เย่หลินได้คุยกับลุงของเธอซะก่อน เพราะลุงของเธอก็เป็นนักโบราณคดีเหมือนกัน เพื่อให้เย่หลินได้เตรียมตัวก่อนจะไปเจอแม่ของเธอ แต่ครั้งนี้พระเอกก็ต้องช่วยนางเอก ด้วยการดึงความสนใจจากเซินเจิ้นให้ได้ เพราะการที่เย่หลินและนางเอกจะไปเจอลุงได้นั้น พวกเขาต้องออกไปนอกค่ายตอนดึก และกลัวว่าถ้าเซินเจิ้นรู้อาจจะมีปัญหาได้ เขาก็ทำตามที่เธอบอก ด้วยการชวนเซินเจิ้นไปเป็นแบบวาดรูปให้กับเขา จนกว่าทั้งสองคนจะกลับมา เขาก็พยายามวาดรูปเธอให้สวยเหมือนจริงสุดๆ เขาเลยให้เธอเก็บรูปนี้เอาไว้ เธอชอบรูปนี้มากก็ขอบคุณเขา และดูเหมือนว่าความรู้สึกที่เซินเจิ้นมีต่อพระเอกจะมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ไม่วายสุดท้ายเซินเจิ้นก็รู้เข้าจนได้ว่านางเอกแอบออกไปจากค่าย จากการที่เธอคุยโทรศัพท์กับลู่ฮาวาฮาวา และเซินเจิ้นที่ได้ยินพอดี เธอก็ผิดหวังมากที่พระเอกโกหกเธอ เธอคิดว่าพระเอกตั้งใจชวนเธอไปเป็นแบบและวาดรูปให้กับเธอ แต่กลับกลายเป็นว่าเขาแค่ทำตามที่นางเอกบอก พระเอกก็รู้สึกผิดและขอโทษเซินเจิ้นไป แต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไร เธอจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น และเดินหน้าเศร้ากลับไป เมื่อนางเอกและเย่หลินกลับมา พระเอกก็มารอรับเธออยู่บนกำแพง ในขณะที่นางเอกปีนขึ้นไปบนกำแพงอยู่นั้น จู่ๆกางเกงของเธอก็ได้ขาดเป้าดังแฟด เธอตกใจมากและอายมาก เลยรีบไล่ให้เย่หลินกลับไปทันที เพราะเธอกลัวว่าเขาจะเห็นแล้วเขาอาจจะไม่ชอบเธอขึ้นมาก็ได้ หลังจากที่เย่หลินกลับไป พระเอกก็แกล้งเธอ บอกว่าถ้าเธอเดินกลับไปคนเดียวระวังผีหลอกล่ะ เธอเลยบอกว่าที่เธอออกไปจากค่ายก็เพื่อพี่ชายของเขานะเขาเลยยอมที่จะเดินไปส่งเธอ แต่เธอที่นั่งนิ่งไม่กล้าขยับตัว เขาที่รู้ว่าเป้ากางเกงของเธอขาดเลยถอดเสื้อคลุมมาให้กับเธอ และนี่ก็ทำให้หน้าของทั้งคู่แนบชิดใกล้ เธอที่สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนของเขาก็รู้สึกแปลกใจขึ้นมาในใจ และถามว่าเขาเห็นด้วยหรอ เขาก็กวนเธอไม่เลิก ว่าถ้าไม่อยากให้เย่หลินรู้ว่าเธอเป้าขาดก็ชมเขาเดี๋ยวนี้ ชมเยอะๆเลย พร้อมกับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ทำทีจะโทรหาเย่หลินนางเอกไม่มีทางเลือก เธอกลัวว่าเขาจะบอกเย่หลิน เลยต้องยอมชมเขาไม่หยุด และทั้งคู่ก็หยอกล้อกันบนกำแพงไปมาอยู่อย่างนั้น วันต่อมา ขณะที่พระเอกกำลังนั่งแกะสลักหินอยู่นั้น นางเอกก็ได้เอาเสื้อคลุมมาคืนให้กับเขา และตีเนียนนั่งแกะหินกับเขา เพราะเธออยากที่จะอยู่ใกล้ๆเย่หลินนั่นเอง แต่เธอที่ไม่ระวังก็โดนหินบาดเข้าที่นิ้วมือจนเลือดออก เย่หลินเห็นแบบนั้นก็เข้ามาดูเธอด้วยความเป็นห่วง เขาเช็ดนิ้วและทำแผลให้กับเธอ พระเอกก็ไม่ยอมน้อยหน้า ยอมโดนหินบาดด้วยซะเลย และให้เย่หลินมาทำแผลให้เขาบ้าง เพื่อกันท่านางเอกจากเย่หลิน เขาได้ทีก็ยิ้มเยาะเย้ยแลบลิ้นใส่เธออย่างมีความสุข คืนวันต่อมาก็ได้เกิดเรื่องขึ้นจนได้เพราะรุ่นพี่ได้ขอครูฝึกตรวจเช็คคนในหอพักว่ามีใครอยู่ในห้องของตัวเองบ้างเป็นเพราะเซินเจิ้นที่รู้ว่านางเอกแอบหนีออกจากค่ายเธอเลยคิดแผนอยากให้เธอโดนจับได้โดยการแกล้งทำทีเป็นปีนกำแพงออกไปเพื่อที่จะให้รุ่นพี่ในค่ายเห็นจนรุ่นพี่ต้องขอครูฝึกตรวจดูหอพักและสุดท้ายนางเอกก็โดนครูฝึกจับได้และครั้งนี้ก็ทำให้พระเอกถูกหางเลขไปด้วยเพราะทั้งคู่ได้ออกจากค่ายไปหาลุงของเธอและขากลับทั้งคู่ก็ได้ช่วยเหลือหลานของคุณลุงที่กำลังจมน้ำขึ้นมาจนตัวเปียกปอนและนี่ก็ทำให้ทั้งคู่รอดพ้นจากการถูกลงโทษเพราะคุณลุงได้โทรมาขอบคุณทั้งคู่ที่ช่วยหลานของคุณลุงเอาไว้เมื่อครูฝึกรู้แบบนั้นก็กลับชมทั้งคู่แถมยังยกโทษให้ทั้งคู่อีกด้วย เช้าวันต่อมาทางค่ายจึงทำพิธีมอบธงที่ระลึกเพื่อเชิดชูที่ทั้งคู่เป็นคนดีช่วยเหลือสังคมแต่เมื่อธงนั้นกางออกคนทั้งค่ายก็ขำกันยกใหญ่เพราะคุณลุงที่ทำธงขอบคุณทั้งคู่นั้นได้เขียนบอกว่าหลานชายของเขาก็คือหมานั่นเองทั้งคู่ยืนถ่ายรูปด้วยกันแถมเถียงกันไม่หยุดทำเอาทุกคนก็หัวเราะในความตลกและเคมีความน่ารักของทั้งคู่ที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทั้งคู่ก็กัดกันเถียงกันได้ตลอดเวลา วันต่อมานางเอกที่ได้ขอร้องให้แม่รับเย่หลินเป็นลูกศิษย์และขอให้แม่ได้ลองเจอกับเขาก่อนเธอจึงนัดเขาให้มาที่บ้านเมื่อเย่หลินกับพระเอกมาถึงเขาก็เจอเข้ากับเซินเจิ้นเย่หลินก็สงสัยว่าทำไมเธอถึงอยู่ที่นี่ได้ไม่ทันที่เธอจะได้ตอบอะไรป้าไฉแม่ของเธอก็เปิดประตูต้อนรับทั้งคู่เข้าไปในบ้านซะก่อนพระเอกที่ตามมาด้วยก็ได้เห็นนางเอกกำลังเล่นไวโอลินเขาที่ยืนฟังก็ยิ้มออกมาอย่างสุขใจเพราะเพลงที่เธอกำลังเล่นอยู่นั้นเป็นเพลงที่เขาแต่งขึ้นและเด็กผู้ชายที่นางเอกเจอเมื่อเจ็ดปีก่อนก็ไม่ใช่เย่หลินแต่กลับเป็นพระเอกนั่นเองเมื่อเธอเล่นจบและเห็นว่าเย่หลินมาถึงแล้วเธอก็รีบร้อนจนสะดุดล้มต่อหน้าต่อตาเขาซะเฉยๆเล่นเอาเธอก็อายสุดๆและก็เป็นพระเอกที่เยาะเย้ยเธอตามคาดในระหว่างที่เย่หลินคุยกับแม่ของเธออยู่นั้นพระเอกก็ใช้โอกาสนี้ได้บอกกับนางเอกว่าเพลงที่เธอเล่นนั้นเขาเป็นคนแต่งเองแต่เธอกลับไม่เชื่อแถมแซะกลับไปว่าจะให้เด็กคนนั้นเป็นนายอย่างนั้นหรอเขาได้ยินแบบนั้นก็หมั่นไส้ก็ประชดว่าใครอยากไปเกี่ยวข้องกับเธอกันล่ะและนี่ก็ทำให้ทั้งคู่จ้องหน้ากันเหมือนคนที่แค้นกันมาแต่ชาติปางก่อน วันต่อมาก็เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นจนได้นางเอกที่ตื่นสายและรีบร้อนอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปให้ทันมื้อเช้าที่โรงอาหารแต่เธอก็ดันทำที่หนีบผมติดผมจนแกะไม่ออกซะงั้นเธอก็รีบโทรหาลู่ฮาวาฮาวาแต่ก็ดันไม่รับสายเธอที่ไม่มีทางเลือกจึงได้โทรหาพระเอกขอความช่วยเหลือจากเขาเมื่อเขามาถึงเธอก็หย่อนผ้าให้เขานั้นปีนขึ้นมาเมื่อเขาเห็นสภาพเธอแล้วก็หลุดขำก๊ากออกมาต่อหน้าเธอทำเอาเธอก็หน้าบึ้งและบอกให้เขาหยุดขำเดี๋ยวนี้นะในขณะที่เขาช่วยเธอแกะผมอยู่นั้นเขาที่ได้เห็นเธอจากมุมนี้ก็ทำเอาใจเขาสั่นจี๊ดในใจ ทันใดนั้นเธอที่กำลังหันมาบ่นเขาทั้งคู่ก็ได้สบตากันและกันจนหัวใจแทบจะหยุดเต้นก่อนที่ทั้งคู่จะตั้งสติได้และเด้งตัวออกจากกันทันทีเธอก็แปลกใจว่าทำไมเธอถึงรู้สึกแปลกๆแบบนี้ทำไมต้องใจสั่นด้วยนะส่วนเขาที่เลิ่กลั่กก็บอกว่าต้องรีบช่วยเธอและกลับโดยเร็วที่สุดจู่ๆเขาก็หยิบกรรไกรตัดผมเธอซะดื้อๆและรีบขอตัวกลับไปทันทีด้านนางเอกขณะที่เธอคิดว่าเมื่อกี้เธอเป็นอะไรกันนะก็มีเสียงดังตึบก็เป็นพระเอกที่หล่นลงมาจากหอของเธอนอนเก็บความเจ็บปวดกองอยู่กับพื้นแต่เขาที่ไม่อยากเสียหน้าก็ทำเก๊กลุกขึ้นเมื่อพ้นสายตาของเธอเขาก็บิดตัวโก่งเดินไปร้องเจ็บตูดไปน่าสงสารสุดๆนางเอกที่เพิ่งเห็นว่าผมของเธอที่โดนเขาตัดสว่างก็โมโหโกรธเป็นฟืนเป็นไฟสุดขีดไม่ไหวตกเย็นเมื่อนางเอกกลับมาถึงห้องก็โดนเซินเจิ้นต่อว่าทันทีที่นางเอกเอาผ้าปูที่นอนของเธอไปใช้เพราะในนั้นมีเงินของเธอทำให้เธอโกรธนางเอกมากทั้งคู่มีปากเสียงกันเซินเจิ้นที่บอกว่าเงินนั้นสำคัญกับเธอมากแต่นางเอกไม่น่าจะรู้คุณค่าเพราะนางเอกโตมาในกองเงินกองทองตั้งแต่เกิดยังไงล่ะนางเอกก็งงว่าทำไมเซินเจิ้นถึงคิดอคติกับเธอได้ขนาดนี้เธอที่โมโหเหมือนกันก็พูดออกไปโดยไม่ทันคิดว่าถ้าเซินเจิ้นไม่พอใจก็ให้แม่ของเธอลาออกไปจากบ้านเธอได้เลยเพราะถ้าเซินเจิ้นคิดว่านางเอกจ้องจะรังแกเธอเสมอก็ไม่ต้องมาทำญาติดีต่อกันให้เสียเวลาหรอกทั้งคู่จ้องตากันด้วยสีหน้าที่โมโหมากๆและเมื่อนางเอกใจเย็นลงเธอถึงกำลังจะไปขอโทษเซินเจิ้นนางเอกถิดโกนบอกเธอว่าเธอจะชดใช้เงินเองแต่เธอที่กำลังหาเงินอยู่ในดงหญ้าท่ามกลางสายฝนอยู่ก็มองกลับมาด้วยสายตาที่อาฆาตพยาบาทสุดๆวันต่อมานางเอกได้นัดพระเอกมาพบเพื่ออยากรู้ว่าเขาใช่เด็กผู้ชายในตอนนั้นไหมยังไม่ทันที่พระเอกจะตอบอะไรจู่ๆลู่ฮาวาฮาวาก็ร้องเสียงดังมาจากในโรงอาหารทั้งคู่จึงรีบวิ่งไปดูทันทีแต่เมื่อไปถึงกลับไม่พบเธอเป็นเฉินโม่ที่พาลู่ฮาวาฮาวาที่คอติดกับประตูนั้นอีกแล้วแถมเฉินโม่ยังล็อกประตูโรงอาหารอีกทำให้ทั้งคู่ติดอยู่ในนั้นทั้งคืนแถมติดต่อใครให้มาช่วยไม่ได้อีกด้วยเมื่อมีโอกาสนางเอกเลยถามว่าเป็นเขาใช่ไหมพระเอกไม่ได้ตอบอะไรแต่เอารูปวาดมาให้กับเธอดูเป็นรูปเด็กสองคนกำลังนั่งอยู่ข้างกันท่ามกลางหมู่ดาวเหมือนคืนนั้นไม่มีผิดเขาบอกให้เธออย่าจมอยู่กับอดีตนั้นเลยปล่อยมันไปซะเธอที่ได้ยินกับน้ำตาคลอเธออยากจดจำไว้เพราะเขาทำให้เธอมีความทรงจำที่ดีคืนนั้นที่เขาอยู่เคียงข้างเธอตลอดทั้งคืนแต่เขาที่อยากให้ความรู้สึกที่เธอมีต่อพี่ชายของเขาอยู่เหมือนเดิมเขาก็ได้ท้าเดิมพันกับเธอโดยการเอารูปวาดนั้นไปหนีบไว้นอกหน้าต่างเขาบอกกับเธอถ้าฝนตกเธอต้องลืมความทรงจำในคืนนั้นทั้งหมดแต่ถ้าฝนไม่ตกเขาจะยอมพูดยังไม่ทันจบเธอก็ตอบรับเดิมพันเขาทันที เช้าวันรุ่งขึ้น ฝนก็ไม่ตกลงมาสักนิด ไม่ทันที่พระเอกจะพูดอะไรออกมา เธอก็เอาน้ำมาราดใส่ภาพนั้นซะดื้อๆเขาก็หน้าเหวอขำแห้งออกมา เธอบอกว่าเขาพูดถูก คนเราอย่าจมอยู่กับอดีต และเธอจะไม่ยอมให้เขาหรือพระเจ้ามากำหนดชะตาชีวิตของเธอ และเธอก็ไม่ยอมรับการกระทำปลอมๆของเขาที่ตั้งใจจะเดิมพันนู่นนี่กันกับเธอหรอก เธอที่อยากบอกกับเขาว่าเธอรอเขาได้ รอจนกว่าเขาจะพร้อมยอมพูดกับเธอเรื่องนี้ แต่เขากลับหาทุกวิธีสารพัดคำพูดมาปฏิเสธเธอ เธอผิดหวังในตัวเขามาก พูดจบ เธอก็โทรให้พี่ยามมาเปิดประตูพาเธอออกไป ในวันนี้ที่โรงยิมระหว่างที่เย่หลินกำลังเล่นบาสอยู่นั้น จู่ๆฟางหยวนก็ขอให้พระเอกได้ลองแข่งบาสกับเย่หลิน เพราะทั้งคู่ฝีมือไม่ธรรมดา ทุกคนต่างตั้งตารอดูศึกสายเลือดระหว่างเย่หลินกับพระเอกอย่างใจจดใจจ่อ ก่อนหน้านี้ที่ห้องของทั้งคู่ พระเอกได้บอกกับเย่หลินว่าเป็นเขาเองที่นางเอกหมายถึง แต่เย่หลินเองที่เล่นไวโอลินท่อนโซโล่เพลงที่พระเอกแต่งได้ทำให้เธอเข้าใจผิด คิดว่าเย่หลินเป็นเขาในสมัยเด็ก และวันปฐมนิเทศที่นางเอกบอกรัก เย่หลินที่เกิดอารมณ์ร้อนทุบโต๊ะพร้อมพูดแทรกขึ้นมาว่ามันไม่สำคัญแล้ว เพราะเธอนั้นกำลังจะเป็นของเขาแล้วทำให้สนามแข่งตอนนี้ปะทุไปด้วยอารมณ์ที่เดือดดาลของเย่หลิน แต่พระเอกกลับชิลแถมยิ้มโชว์ด้วยความใจเย็นอีกต่างหาก ในขณะที่ทั้งคู่กำลังแข่งกันอยู่นั้น ก็เป็นพระเอกที่มีท่าทีจะได้เปรียบและกำลังจะชูตลูกบาสลงไป จู่ๆพระเอกก็เหลือบไปเห็นนางเอกที่เดินเข้ามาพอดีทำให้เขาหยุดชะงักเสียสมาธิ จนโดนเย่หลินแย่งลูกไปชูตลงห่วงแทนซะเฉยๆ พระเอกมองนางเอกด้วยสายตาอันแสนเศร้า แต่เธอที่ยังโกรธเขาอยู่ก็หลบหน้าเขาและเดินออกไป เมื่อการแข่งขันจบลง ตกดึก พระเอกที่เหม่อลอยนึกถึงแต่คำพูดของนางเอก ก็ไม่ได้ยินที่เฉินโม่เรียกเขาเลยแม้แต่น้อย เขาที่ตัดสินใจจะไปคุยกับนางเอกให้รู้เรื่อง แต่ดันไปชนเข้ากับเฉินโม่ ล้มลงไปกองกับพื้นทั้งคู่ ในจังหวะนั้นเอง จู่ๆเพื่อนร่วมหอก็เปิดประตูเข้ามาเห็นภาพพระเอกกับเฉินโม่นอนทับกัน จิ้นชวนขนลุกสุดๆ วันต่อมาข่าวที่ว่าพระเอกเป็นเกย์ก็แพร่สะพัดไปทั่ว ฟางหยวนที่กำลังเมาเรื่องของพระเอกอย่างสนุกปาก นางเอกที่ทนฟังไม่ได้ก็เข้ามาจัดการกับฟางหยวนที่พูดถึงพระเอกลับหลัง จนต้องหนีออกจากห้องสมุดไป พระเอกที่ยืนดูอยู่ก็สะใจไม่น้อย เลยเดินเข้าไปแซวเธอว่าเธอปกป้องเขาอย่างนั้นหรอ พร้อมกับยิ้มอย่างชอบใจ แต่เธอก็รีบบอกทันทีว่าที่เธอทำแบบนั้น ก็เพราะเธอไม่อยากให้เย่หลินต้องดูไม่ดีไปด้วยต่างหากล่ะ เธอเลยเปลี่ยนเรื่องให้เขาหยิบหนังสือที่อยู่บนชั้นบนสุดให้เธอหน่อย เขาที่เอื้อมจนตะคริวขึ้นแขนก็ยังหยิบไม่ถึง เธอก็ยิ้มป๋อที่เห็นเขาทุลักทุเล เขาเลยอุ้มเธอขึ้นไปหยิบเองซะเลย ส่วนเจิ้นที่มาตามนัดพระเอกก็ถีบบันไดมาให้ทั้งคู่ และถามทำไมไม่ใช้บันไดนี้ล่ะ ทำเอาทั้งคู่ก็น่าเจินไปเลย เขาที่รีบร้อนเดินไปกับเซินเจิ้น นางเอกก็ถามว่าพวกเขาจะไปไหนกันหรอ เขาหันมาและทำหน้าตาทะเลนบอกว่าความลับและเดินออกไป นางเอกที่หมั่นไส้และอยากรู้ว่าเขาไปไหนกัน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เลยถีบบันไดระบายความหงุดหงิดมาซะเลย ต่อมาเมื่อนางเอกได้เล่าเรื่องที่พระเอกออกไปกับเซินเจิ้นให้ลู่ฮาวาฮวาฟัง เธอก็เกิดอาการชาวบ้านท่านหนึ่งอยากรู้อยากเห็นว่าพวกเขาออกไปไหนกัน ทางคู่ใช้เฉินโม่ที่เป็นรูเมทกับพระเอกสืบให้เธอว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ สุดท้ายก็ได้รู้ว่าพระเอกซื้อภาพวาดมือสองมาจากตลาดเป็นจำนวนมาก และแถมยังกำชับกับเฉินโม่ว่าห้ามบอกลู่ฮาวาวากับนางเอกเด็ดขาด แต่เฉินโม่ก็โดนมารยาหญิงของลู่ฮาวาหลอกถาม จนเขาปริปากบอกออกมาจนได้ นางเอกที่นั่งครุ่นคิดว่าทำไมเขาไม่อยากให้เธอรู้ เธอยังคิดต่ออีกว่าเขาคงทำอะไรที่สำคัญให้กับเธออย่างแน่นอน และก็เป็นแบบที่เธอคิดไว้เปียบ เขากำลังกู้คืนภาพวาดที่นางเอกสาดน้ำในวันนั้นให้เป็นเหมือนเดิม เขาตั้งใจมาก เขาเรียนรู้ทุกวิธีที่จะทำให้ภาพนั้นกลับมาใกล้เคียงเหมือนเดิมให้ได้มากที่สุด เพราะภาพนี้สำคัญกับเขามากเหมือนกัน แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น เพราะเฉินโม่ที่หวังดีช่วยลงสีให้กับภาพผืนนั้น ทำให้พระเอกนั้นโกรธควันออกหู และบอกกับเฉินโม่ว่าถ้าเอาไปบอกฮาวาฮาวาหรือนางเอกเขาเอาตายแน่ เฉินโม่เลยบอกกับลู่ฮาวฮาวาว่าพระเอกไม่ได้ฝึกวาดภาพอะไรแล้ว ทำให้นางเอกก็หงุดหงิดเล็กน้อยที่เขาไม่ได้ทำในสิ่งที่เธอหวังเอาไว้ ในเดือนหน้านี้จะเป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อย ปีของมหาลัยซีหลิง เอกประวัติศาสตร์ก็เตรียมทำการแสดงละครเพลงขึ้น โดยมีนักแสดงนำชายคือเย่เหมี่ยว และนักแสดงนำหญิงคือเซี่ยรุยนิ่ง เมื่อทั้งคู่รู้ตัวว่าต้องแสดงละครและเล่นบทนำด้วยกัน ก็ตกใจชี้หน้าอีกฝ่ายและพูดพร้อมกันว่าจะให้เล่นคู่กันเนี่ยนะ แต่ทั้งคู่ก็ปฏิเสธไม่ได้ เพราะทุกคนจะต้องเข้าร่วมการแสดงในครั้งนี้เซินเจิ้นที่อยากได้บทนำหญิงเองก็ไปบอกกับพระเอกว่านางเอกไม่อยากเป็นนักแสดงนำเพื่อหวังใช้ความใจดีของพระเอกออกหน้าพูดแทนเธอกับนางเอก แต่เขาก็พูดกับเซินเจิ้นว่าถ้าเธออยากได้บทนำแล้วก็ไปขอกับนางเอกดูเองเลย ไม่ต้องมาพูดกับเขาแบบนี้หรอก เพราะการที่นางเอกจะสละสิทธิ์หรือไม่นั้น มันก็เป็นสิทธิ์ของนางเอกไม่ใช่เขาเป็นคนตัดสินใจ เธอก็หน้าแตกหมอไม่รับเย็บ เพราะความหวังที่จะได้เอาชนะนางเอกก็พังทลายไม่เป็นท่าเมื่อถึงวันซ้อมทดสอบการร้องเพลงของนางเอก ฟางหยวนที่เคยฟังเธอร้องแล้วก็หลุดขำออกมา เพราะนางเอกเป็นคนที่ร้องเพลงเพี้ยนสุดๆ แต่คราวนี้นางเอกมาด้วยใจที่ห้าวหาญเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น พร้อมกับแต่งตัวมาเต็มยศ เหมาะกับนักแสดงนำสุดๆ เธอสวยสง่ามาก เธอปรากฏตัวจนทำให้ทุกคนตกตะลึง แต่ทันใดนั้นเอง เมื่อเธอร้องเพลงออกมา ก็ทำเอาคนทั้งหอก็อึ้งไปตามๆกัน เธอร้องเพลงเพราะอย่างนั้นหรอ ไม่เลย เธอร้องเพลงเหมือนอ่านบรรยายคำทีละวรรค สำเนียงของเธอเหมือนกับ เอ ไอ ในโทรศัพท์ยังไงอย่างนั้น ไม่มีความรู้สึกที่สัมผัสได้จากเสียงของเธอที่เปล่งออกมา เมื่อเธอร้องจบ ทุกคนก็ต่างพากันหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง เพราะเธอร้องได้แย่เอามากๆ จนคณะอาจารย์ต้องเรียกประชุมด่วน เพื่อที่จะหานักแสดงนำคนใหม่มาแทนที่เธอ และก็เป็นเซินเจิ้นที่อาสาเป็นนักแสดงนำหญิงแทน และทำออกมาได้ดีมากๆ ทุกคนก็ต่างพากันชื่นชมในเสียงของเธอ และมอบบทนักแสดงนำหญิงให้กับเธอไป นางเอกที่เสียดายก็มานั่งนอยตัวเองอยู่หลังเวที พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ทำทีเข้ามาปลอบเธอ แต่เธอที่กำลังโมโหก็โวยวายใส่เขาว่าคนทรยศ และเผลอหลุดปากออกไป ว่าเธอไม่อยากให้เขาอยู่ใกล้เซินเจิ้นยังไงล่ะ เขาก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงอยู่ใกล้กันไม่ได้ เธอที่ไม่รู้จะตอบยังไง ก็บอกไปว่าเธอห่วงเขาน่ะ พระเอกก็นิ่งไปสักพัก และบอกกับเธอด้วยท่าทีที่เย็นชา ว่าเธอห่วงเขาหรือห่วงเย่หลินกันแน่แต่จู่ๆเซินเจิ้นก็เข้ามาขัดจังหวะทั้งคู่ซะก่อน เธอก็โวยวายแทรกเข้าไป ว่านักแสดงนำในดวงใจมาแล้วนี่ ก็ไปได้แล้วสิ พูดจบ เธอก็เดินฟึดฟัดออกไป และแล้วก็มาถึงวันซ้อมละครเพลง ทุกคนตั้งใจซ้อมกันมาก เมื่อถึงฉากที่เซินเจิ้นต้องปรากฏตัวออกมา ทันใดนั้นจู่ๆแท่นที่เธอยืนอยู่ก็เกิดพัง ทำให้แท่นเอียง และเธอก็กำลังจะร่วงลงมา และก็เป็นพระเอกที่เข้ามาช่วยดันแท่นไม่ให้ล้ม และนี่ก็ทำให้ตัวเขานั้นกระเด็นตกเวทีดังอึก ทุกคนตกใจมาก เย่หลินและนางเอกก็รีบมาดูพระเอกทันที ส่วนเจิ้นที่มีเลือดออก เมื่อนางเอกเห็นก็รีบเข้าไปดูเธอ และถามด้วยความเป็นห่วง แต่เซินเจิ้นกลับทำสิ่งที่ทุกคนไม่คิดว่าจะได้เห็น เธอตบนางเอกเขาอย่างจัง เพราะเธอคิดว่านางเอกเป็นคนแกล้งเธอ และกำลังง้างมือเข้าไปตบเธออีกครั้ง แต่เย่หลินก็ได้เข้ามาห้ามเธอเอาไว้ เซินเจิ้นก็ไม่หยุดแค่นั้น เธอโวยวายบอกกับทุกคนว่านางเอกเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในห้องเก็บอุปกรณ์ แถมยังให้พระเอกช่วยยืนยันอีกคน แต่เขากลับบอกอย่างชัดเจนว่านางเอกไม่ได้ทำ เซินเจิ้นก็เหวอที่พระเอกไม่เข้าข้างเธอเลยแม้แต่น้อย แต่ไม่ว่ายังไง เธอก็ยังโวยวายโบยให้นางเอกผิดให้ได้ นางเอกที่ทนฟังอยู่นานก็ทนไม่ไหว พูดออกมาทั้งน้ำตาว่าใช่ เธอเป็นคนออกมาจากห้องอุปกรณ์คนสุดท้าย และใช่ เธออิจฉาเซินเจิ้นที่ได้บทนำไป แต่เธอไม่มีทางทำอะไรโง่ๆหรือทำร้ายใคร เพียงเพราะแลกกับบทตลกๆแบบนี้แน่นอน หลังจากข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไป นางเอกก็ถูกโซเชียลโจมตีอย่างหนัก พระเอกเป็นห่วงเธอเลยโทรตามให้เธอมาหาเขาที่โรงพยาบาล แต่เธอที่แต่งตัวลุคคุณป้าเดินตลาด ก็อดที่จะถามเธอไม่ได้ ว่านี่มันแฟชั่นยุคไหนกัน เขาที่เห็นเธอถือของกินมาฝากก็ไม่รีรอที่จะแกะออกมา เขากินมันอย่างอร็ดอร่อย แถมไม่แบ่งให้เธอกินอีกด้วย และในขณะนั้นเอง ป้าไฉก็โทรมาถามว่าเธอได้หยิบขนมบนโต๊ะไปใช่ไหม เธอบอกอีกว่าขนมนั้นเป็นของหมาที่แม่ของนางเอกกำลังจะเอาไปบริจาค ทำเอานางเอกก็ตาโตกลืนน้ำลาย ทำหน้าแหย่ หันไปหาพระเอกที่กำลังกินอาหารหมาอย่างอิ่มหนำสำราญเบิกบานใจ แต่เธอกลับไม่ได้ห้ามเขา แถมยังบังคับให้เขากินให้หมดอีกด้วย และคิดในใจว่าถ้าพระเอกรู้เข้าได้ตายอย่างเขียดแน่เลย หรุยนิ่งเอ้ย เธอบอกให้เขารีบหายไวๆและกลับไปแสดงละครได้แล้ว เขาที่ไม่อยากแสดงแล้วก็เผลอพูดออกไปว่าจะกลับไปแสดงได้ไงกัน คนที่เขาอยากแสดงด้วยก็ออกไปแล้วนี่ นางเอกที่กำลังจะพูดต่อก็ชะงักทันที เมื่อรู้ว่าคนที่พระเอกหมายถึงก็คือเธอ ทั้งคู่หันหน้าหนีครู่หนึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะหัวเราะออกมาพร้อมกันอย่างสุขใจ ระหว่างนั้นแม่ของพระเอกก็ได้มาดักรอนางเอกที่หน้าโรงพยาบาลและได้ขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัวเพื่อขอให้นางเอกเลิกยุ่งกับลูกชายของเธอทั้งสองคนและหลังจากนี้ก็ห้ามไม่ให้เธอมาเจอพระเอกที่โรงพยาบาลอีกและขอให้นางเอกบอกแม่ของเธอว่าเย่หลินไม่ต้องการอาจารย์อีกต่อไปแล้วเมื่อกลับมาถึงบ้านนางเอกก็หัวเสียคิดไม่ตกว่าเธอจะบอกแม่ของเธอดีไหมแต่สุดท้ายเธอก็เก็บเอาไว้ไม่พูดออกไปแต่แม่ของเธอก็ถามถึงอาหารหมาขึ้นมาว่านางเอกเอาไปให้หมาที่ไหนกินนางเอกก็ไม่กล้าบอกว่าให้พระเอกกินไปแล้วก็ได้แต่ยิ้มแย่ๆบอกไปว่าเอาไปให้หมาที่หมู่บ้านข้างๆแทนระหว่างนั้นเซินเจิ้นก็ได้เข้ามาขอคุยกับนางเอกเธอสงสัยว่าที่พระเอกถอนตัวจากการแสดงเป็นเพราะนางเอกและต่อว่าเธอไปชุดใหญ่ว่าทำไมนางเอกต้องทำให้ทุกอย่างมันพังเมื่อความโกรธที่สะสมอยู่ได้ปะทุออกมานางเอกก็ใจเย็นไม่ได้อีกต่อไปแล้วเธอบอกเซินเจิ้นว่าคิดหรอว่าฉันจะไม่รู้สึกเจ็บคิดหรอว่าการที่ทุกคนมองฉันแย่ๆฉันจะใจเย็นยิ้มรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและบอกกับทุกคนว่าฉันโอเคใครมันจะไปทำได้ฮะฉันนอนร้องไห้จนหลับทุกคืนโดนเพื่อนๆเกลียดโดนพักการเรียนแล้วมาพูดได้ไงว่าฉันนั้นสบายดีนางเอกถามว่าเธอไปทำอะไรให้เซินเจิ้นเกลียดเธอได้ขนาดนี้ฮะหากว่าเธอยังไม่พอใจเธอจะตบฉันอีกครั้งก็ได้นะเซินเจิ้นก็ไม่รีรอง้างมือกำลังจะตบแต่ป้าไฉก็ได้เข้ามาห้ามเธอเอาไว้ได้ทันเธอสั่งให้เซินเจิ้นขอโทษนางเอกซะแต่เซินเจิ้นก็ไม่ทำแถมยังบอกว่านางเอกเป็นคนใจร้ายแถมป้าไฉยังเข้าข้างเธออีกหรอป้าไฉก็ตบเข้าไปที่หน้าของเซินเจิ้นอย่างจังเธอเดินร้องไห้ออกไปจากห้องป้าไฉที่เสียใจกับการกระทำของลูกสาวตัวเองก็ขอโทษนางเอกและแม่นางเอกเซินเจิ้นที่ตอนนี้จิตใจของเธอไม่เหลือความอ่อนโยนให้ใครอีกแล้วในใจของเธอมีแต่ไฟแค้นที่ปะทุถึงจุดเดือดที่แผดเผาความกลัวของเธอจนหมดสิ้นโปรดติดตามคลิปต่อไปของพวกเราซึ่งเป็นตอนจบกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ